สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอานัท วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเบรกเกอร์ไฟฟ้าในบ้านด้วยตัวเอง ไปดูกันเลยครับ สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนเบรกเกอร์ใหม่ก็เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีปัญหาไฟทิปไฟดับบ่อยนะครับ ไฟตัดบ่อย ไฟตกบ่อยก็เลยต้องทำให้ มีการ เปลี่ยนเบรกเกอร์ใหม่นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราตรวจสอบแล้วพบว่าเบรกเกอร์มีรอยไหม้ อันนี้เป็นลักษณะของจุดที่เกิดรอยไหม้นะครับ ตรงที่ mark ไว้ อันดับแรกให้ทำการตัดไฟที่มิเตอร์ไฟของการไฟฟ้าก่อนนะครับ มันจะมี สายไฟ2เส้นก็คือ สายลายก็คือสายที่มีไฟฟ้ากับสาย neutral นะครับ ก็คือสายที่ไม่มี ไฟฟ้าวิ่ง นะครับ ให้ทำการถอดสายลายก่อนนะครับ อันดับแรก แล้วค่อยถอดสาย neutral ต่อมาก็ให้ถอดฝาครอบนะครับของตู้คอนซูเมอร์ออกนะครับ โดยใช้ไขควงนะครับขันน็อตทั้งสองข้างออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเบรกเกอร์นะครับ ภายในบ้านนะครับ ก็จะมี เบรกเกอร์ main นะครับ แล้วก็ เบรกเกอร์ลูกอีก4ตัวนะครับ ส่วนกำลังแอมป์ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบ้านนะครับ ว่าใช้ไฟมากใช้ไฟน้อยนะครับสำหรับของผมนี่ main นะครับ จะใช้ไฟอยู่ที่ 50 แอมป์นะครับ ส่วน เบรกเกอร์ลูกก็ 20 แอมป์นะครับ 4 ลูก อันดับแรกนะครับก่อนเริ่มเปลี่ยนเบรกเกอร์ใหม่นะครับ ให้เราทำการ เช็คไฟก่อนนะครับ ด้วยไขควงไฟฟ้านะครับ เช็คไฟเพื่อความมั่นใจและความปลอดภัย นะครับ เมื่อมั่นใจแล้วนะครับ ค่อยถอด สายไฟออกนะครับ โดยให้ถอด สายลายนะครับ อันดับแรกแล้วก็ต่อด้วยสาย neutral
ครับวิธีการเปลี่ยนเบรกเกอร์ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ นะครับ เวลาจะถอดนะครับให้ เรา ขันน็อตเอาสายนะครับ ที่เชื่อมต่อกับตัวเบรกเกอร์ออกก่อนนะครับทั้ง neutral นะครับ จะมีสายไฟ นะครับ ตัวนี้แล้วก็มี neutral ตัวนี้นะครับให้ เอาสายออกก่อน นะครับ แล้วก็จะมี นะครับ น็อตตัวนี้นะครับที่เป็นขั้ว สายไฟนะครับเชื่อม ต่อไปยังเบรกเกอร์ลูกนะครับเราก็ไขแล้วก็ เอาออก นะครับ เสร็จแล้ววิธีถอดนะครับให้ ใช้ไขควงนะครับงัด ลง นะครับ ตัวนี้นะครับงัดลง ทั้งคู่นะครับเสร็จแล้วก็ค่อยดึงออกนะครับง่ายๆ วิธีใส่กลับก็เอาตัวใหม่ใส่เหมือนกันนะครับ ใส่ก็คือ ดันตัวนี้ นะครับล็อกให้เข้ากับตัวรางสไลด์นะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับแล้วก็ ค่อยต่อสายไฟเข้าเหมือนเดิมนะครับ วิธีติดตั้งเบรกเกอร์ลูกก็เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันนะครับ
เมื่อทำการเปลี่ยนเบรกเกอร์ตัวใหม่เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการต่อไฟนะครับ เข้ากับตัวเบรกเกอร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ต่อไฟเข้ากับตัวมิเตอร์ของการไฟฟ้านะครับ โดยในขั้นตอนในการต่อก็ ให้ต่อ สาย neutral ก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยต่อ สายไฟตามลำดับครับเพื่อความปลอดภัย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อไปขอขอบคุณครับ
Oh, light me up with a bright smile on now. Take me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is all around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know?
Can you tell me something?
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But tonight is lonely. Oh yeah, the moonlight around us.
I just want to say that.
You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. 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 Ooh, I think it's slowing down now. More give me a hug, more want to talk. A dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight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 , tonight. Let me if you want tonight.